สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยวนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อมจ้ะ จ้ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะก็มีรถดีๆมานำเสนอนะคะ เรามาในคันของ Suzuki Swift นะคะในปี
อ่า จ้ะ
สิบสอง คันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
อ่าสองแสน
สี่ถึงห้าพัน
ค่ะ
กว่าบาทเนาะ
ถูกต้อง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
อ่ะ
บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าพวกนี้จะเป็นอีโก้คาร์แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องพันห้าติดแก๊ส
ค่ะ
LPG นะคันนี้เท่ากับคุณประหยัดสองเด้งแต่น้องอ้อมบอกตัว
ค่ะ
body นิดนึงมีอะไรบ้างเอ่ย
ในส่วนของไฟหน้านะคะ อันนี้ขอเป็นตัวกระจังหน้าแล้วกันเนาะ กระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำเนาะ ตัดกับตัวของแบรนด์ Suzuki ตัว S เนี่ยแหละ Suzuki นะคะ เห็นได้อย่างเด่นชัดนะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ
เป็น
มีตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ในเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้เครื่องแรงติดแก๊ส LPG ซึ่งการติดแก๊สเนี่ยหลายๆท่านอาจจะกังวลแต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าการติดแก๊สเนี่ยเราเช็คระบบทุกอย่างก่อนออกให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะ นะคะอันนี้ไฟก่อนออกเราก็จะมีการขัดไฟทุกอย่างให้คุณลูกค้านะคะเรามาดูตัว body ด้านข้างกันบ้างนะคะกระจกมองข้างมีไฟ
ไฟข้าง
ไฟข้างนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะสีตัวรถกับมือจับนะคะเป็นสีตัวเดียวกันอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นคล้ายๆ Keyless Go ตัวนี้จะเป็น Keyless Go คือกุญแจเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าคุณไม่ต้องไปหาล้วงหาที่ไหนในกระเป๋าแค่คุณเดินมาใกล้ๆรถกดตัวนี้ได้เลยทั้งเปิดทั้งล็อกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ไฟท้ายก็เช่นกันนะคะตัวนี้ไฟท้ายเหมือนกันอันนี้จะเป็นโฉมของปี สองพันสิบสอง นะคะเซ็นเซอร์ถอยก็มีแล้วท้ายสามารถที่จะเปิดวางของได้เบ็ดเตล็ดคุณสามารถที่จะวางรองเท้าก็ได้หรือจะวางอะไรก็ได้แต่อันนี้ยกออกได้นะต้องแจ้งก่อนยกออกได้คุณจะวางของหรือวางอะไรก็ได้อันนี้ก็เอาออกได้นะคะตัวนี้เผื่อคุณลูกค้าวางกระเป๋าสูงๆขึ้นมานิดนึงอันนี้พับนอนลงไปได้เลยเห็นไหมคะอ่าเดิมจริงๆ
ก็ ในส่วนของ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ออกแบบมาในแนวเชิงรถวากอนขนาดเล็กเนาะ ก็คือสามารถเป็นรถครอบครัวที่บรรจุคงบรรจุของได้เพิ่มที่นั่งเพิ่มพื้นที่ทั้งวางของและก็เป็นพื้นที่นั่งในครอบครัวได้นะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
อ่าไป
พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าเป็นภายในดำนะคะ ด้านในเป็นภายในดำแต่งออกแนวทรงสปอร์ตแนวทรงรถครอบครัวที่มีพื้นที่ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ ดูจากพื้นที่นั่ง ดูจากพื้นที่วางคงวางขานะคะ ตัวนี้โอ้โหกว้างนะ ตัวนี้มีทั้งเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มาให้ครบนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวนี้เล่นได้ปกติเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นเบาะเดิมนะคะ จากป้ายแดง อันนี้เบาะไม่เคยหุ้มใหม่เลย บอกแล้วว่าส่วนมากเขาใช้เนี่ยเขาขับมือเดียว พวงมาลัย cruise control ทุกอย่าง ปุ่มสามารถที่จะกดตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างของเบาะหลังดูได้เลยนะคะ ตัวนี้ใหม่มากนะ แผงประตูยังใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้ เบาะก็เช่นกันไม่มีรอย
ใช่ค่ะ
เละ
ใช
หรือเยินอะไรใดๆทั้งสิ้น
่
ตัวนี้ราคาดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า นะ ผ่อนแค่ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะพี่
นะ เราคิดผ่อน สี่ถึงห้าพัน บาทนี่จากฟรีดาวน์
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วเรามีอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพันสองประหยัดเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่เครื่องใหม่ body ใหม่หน้าใหม่นะคะ คือปรับใหม่หมดทุกอย่าง เครื่องพันสองปี สองพันสิบหก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอยู่ตรงนู้นนั่นเองอ่ะไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Swift ตัวใหม่นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราพาดูรถดีกว่าว่า
ค่ะ
สวยแตกต่างกันยังไงกับโฉมปี สิบสอง เนาะ เพราะว่าถ้าโฉมปี
อ่า
สิบหก เนี่ย คือบอกได้คำเดียวเลยว่า โอ้โห ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ
อ่ะ อันนี้เราให้ดูเลยนะคะ ราคาคันนี้จะอยู่ สามห้าเก้า นะ เห็นไหม แต่เราให้คุณลูกค้าไลฟ์สดอยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
นี่
ลดราคาลงไปเลยนะคะรถคันนี้อืม
ให้จริงๆค่ะ นะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดที่ลูกค้าได้ก็คือ หนึ่ง จะเป็นปี สองพันสิบหก
ค่ะ
เครื่อง พันสอง อีโก้คาร์เครื่องใหม่แล้วโฉมหน้าเขาเป็นไงบ้างอ้อม
อ่ะ ก็โฉมหน้านะคะ โฉมหน้า ถ้าเป็นไฟด้านหน้าเนาะ ก็คือเป็นแบบฮาโลเจนนะคะส่วน
อ่าไฟฮาโลเจน
ใช่ค่ะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งหกเหลี่ยมรมดำนะคะ เป็น
อ่า
มีแบรนด์ Suzuki ติดตรงกลางนะคะ ตัว S เด่นชัดเจนให้เห็นว่าเป็นแบรนด์ Suzuki นะคะ ตัวนี้
อ่าฮะ
อ่ะมีสเกิร์ตรอบคันนะคะ
อ่าสเกิร์ตรอบคัน
สวยเลยเหมือนแต่งสปอร์ตนะคะ คันนี้แต่ว่ามาในเครื่อง
ถูกต้อง
พันสอง นี่ถือว่าแบบโอ้โหสวยลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่าสิ่งที่คันนี้ให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันอ่ามีอย่างหนึ่งที่ลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรเลยก็คือล้อแม็ก ล้อแม็กทองนะคะคันนี้
ให้ไปเลย
ใช่ค่ะ มีไฟข้างอยู่ทางด้านนี้เนาะซึ่งจะแตกต่างจากปี สิบสอง ที่มีไฟข้างอยู่ตรงกระจกนะคะ ตัวนี้อ่ะรถสีขาวออกขาวมุกหน่อยนึงนะคะ
ขาวมุก
ตัวกระจกนะคะตัดดำ
อืม
นะ
ทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น
ใช่ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ที่จับก็เป็นด้ามดำเหมือนกันนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ให้ดูแบบว่าแนวออกสปอร์ตนิดนึง สเกิร์ตสเกิร์ตด้านล่างรอบสเกิร์ตด้านล่างนะคะ รอบคันเลยนะคะตัวนี้
สเกิร์ตข้างก็มีเห็นไหมเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย
ใช่ค่ะ
แม็กก็ให้ไปพร้อมราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ
ถูกต้อง ไฟท้ายชัดเจนนะคะ ไม่มีแตกไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่อนต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
จ้ะ
ผ่อนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าขาลองเข้ามาดูก่อนได้เนาะ
ค่ะ คันนี้สปอยเลอร์หลังเราก็มีให้คุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้
ใช่ค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ อันนี้คือถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็เอาออกก็ได้นะคะ
จ้ะ
หรือว่าถ้าใช้ก็มาติดเหมือนเดิมนี่ ติดแค่ตรงนี้นะคะ นี่
อืม
กันด้านหลังไว้เฉยๆ
รอยอาร์ตทุกอย่างยังมีเหมือนเดิมหมด เพราะบอกแล้วว่าคันนี้ไม่แท้แน่นอน รถแทบจะไม่เคยขับเลยด้วยซ้ำนะคะไม่
ใช่ค่ะ
ไม่หมื่นโล คันนี้ไม่ได้จอดซ่อมนะ ไม่หมื่นโลจริงๆ เพราะบ้านเขารถหลายคันนะคะ คันนี้
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพาดูด้านในดีกว่านะคะ
อ่ะมา มาดูด้านในกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ คุณจะได้ภายในทุกอย่างเดิมหมดเนาะเริ่มจากแผงประตูไล่เข้ามาเลยเห็นไหมคะ ว่าเข้ามาเนี่ยกลิ่นใหม่ยังมีอยู่ พอเริ่มจากแผงประตูด้านข้างมันก็เดิมแล้วนะคะ ดูคอนโซลด้านหน้า แอร์แบ็กตัวนี้ แอร์แบ็ก เอ บี เอส ทุกอย่างมีหมดนะคะ
ค่ะ
ใหม่มากจริงๆ อันนี้ไม่มีรอยเลย เพราะว่าไม่หมื่นโล แล้วใหม่จริงๆ พอเข้ามานั่งเราคิดว่าอยู่โชว์รูมป้ายแดง อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์วังเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องจริง ตัวนี้มีปัญหาอะไรขับเข้าศูนย์ได้เลยเนี่ย บาร์โค้ดทุกอย่างยังมีอยู่เลย ไม่มีรอยเล็บ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้น ซูมเข้าไปที่เบาะนิดนึงตึงเปรี้ยเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เห็นไหมคะเบาะ
ใช่เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ
อืม
ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ
อือหือ
เห็นด้านเห็นด้านนอกเนี่ย
เพราะเห็น <laughs> รัวมาก
เอาง่ายๆว่ามองแล้วมันดูแบบว่าเป็นค่อนข้างที่จะดูทรงมันเล็กเนาะข้างหลังแต่ว่าทีนี้พออ้อมมานั่งดูแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะ อ้อมมองว่า เอ้ย มันไม่ได้แบบเล็กขนาดนั้นนะคะ
อืม
ในส่วนของตัวด้านหลังคนนั่งเนี่ย ก็อาจจะเป็น เป็นผู้หญิงนิดนึงเนาะ สูงประมาณ อ่ารองรับสูงประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยถึง ร้อยแปดสิบ ละกัน อันนี้คือจะนั่งสบายหน่อยนึง แต่ถ้าสูงมากกว่านี้ก็แนะนำให้นั่ง ให้นั่งด้านหน้านะคะ
จ้ะ
เพราะตัวนี้อ่ะ
แล้วที่สำคัญพรมกระดุม โอ้โห
ใช่ค่ะพรมกระดุมนะคะด้านล่าง
สี่พันเนี่ยอ้อม
ไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะ
อืม
เอาง่ายๆไม่มีรอย ไม่มีรอยอะไรใดๆ สมมติว่าลูกค้าไม่ได้ใช้งานในส่วนของด้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถพับได้นะ
อืมพับมา ดึงปรึ๊ด
แป๊บนึง อ่า พับมานะคะ
นี่
เพื่อที่จะวางของด้านหลังได้เนาะ วางของด้านหลังได้เพิ่มพื้นที่ด้านหลัง
อืม แล้วแล้ววันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนอะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ถ้าลูก ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ